คลิปนี้นะคะ แม่ค้าได้ถ่ายไว้ตอนกลับบ้านช่วงปีใหม่นะคะทุกคน ด้วยความที่เราอยากให้พ่อกับแม่นะ ได้ชิมขนมที่เราทำขึ้นเองค่ะ แบบร้อนๆจากเตา แต่ที่บ้านไม่มีเตาอบค่ะทุกคน ไม่มีไมโครเวฟด้วยนะ ก็เลยปิ๊งไอเดียค่ะ เตาย่างถ่านเนี่ยแหละ ง่ายที่สุด ก็เลยให้แม่นะ ไปตัดใบตองหลังบ้านมาค่ะทุกคน เราแค่มาห่อใบตองค่ะ แล้วก็มาอุ่นบนเตาถ่านนี่เลย ผลลัพธ์ที่ได้คือว้าวมาก เนยฉ่ำๆค่ะทุกคนค่ะ น่าทานมากเลย ถึงเวลาชิมแล้วค่ะ ให้หลานน้อยเป็นคนชิมคนแรกเลย หลานบอกว่าลูกเกดอร่อยมาก กินไม่หยุดเลยค่ะ <laughs> และแล้วคนที่บ้านก็ได้ชิมขนมปังแบบร้อนๆจากเตานะคะ ไปแล้วค่ะ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะ น้องเนยสดอัลมอนด์ค่ะทุกคนค่ะ บ๊ายบาย